สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์ เกษมสาร โค้ชในการแบ่งปันแนวคิดและวิธีการเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายให้กับบุคคลทั่วไปครับ วันนี้นะครับผมเอาทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการขายในธุรกิจออนไลน์มาฝาก ซึ่งมันก็สามารถใช้ได้กับธุรกิจออนไลน์แทบจะทุกธุรกิจเลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนว่ามันก็รวมถึงธุรกิจเครือข่ายด้วยเช่นกัน แต่หลายคนนะครับอาจจะบอกว่าเอ้ยไอการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาไม่ขายสินค้ากันหรอก แค่สร้างเครือข่ายผู้บริโภคก็พอแล้ว แต่เอ๊ะ แล้วเราจะสร้างเครือข่ายยังไงล่ะ จะต้องเอาอะไรไปนำเสนอให้กับผู้มุ่งหวังฟังล่ะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ และนี่แหละครับคือสินค้าที่เราจะต้องนำไปเสนอขายให้กับผู้มุ่งหวัง ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วนะครับ เรามักจะเรียกมันว่าโอกาสทางธุรกิจ หรือการขายโอกาสทางธุรกิจ โอเค เรารู้แล้วว่าอะไรที่เราจำเป็นจะต้องขายให้ได้ แต่สำหรับบนโลกออนไลน์แล้วนะครับ การที่เราจะขายสินค้าพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเราจำเป็นจะต้องขายสินค้าตัวหนึ่งให้ได้ซะก่อน ซึ่งสำหรับผมแล้วผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ เพราะว่าบนโลกออนไลน์เนี่ยมีคนเป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะครับ ที่ทำธุรกิจลักษณะที่มันเหมือนกับเรา หรือไม่ก็ธุรกิจเดียวกันเลย สินค้าก็สินค้าเดียวกัน ราคาก็เหมือนกัน แล้วทำไมผู้มุ่งหวังจะต้องมาเลือกสมัครกับเรา ทำไมเขาต้องสมัครธุรกิจกับเรา ในเมื่อเขาไปสมัครกับใครก็ได้นะครับ ธุรกิจก็ธุรกิจเดียวกันจริงไหมครับ แต่ถ้าเราสามารถขายสินค้าตัวสำคัญตัวนี้ได้นะครับ โอกาสที่ผู้มุ่งหวังเขาจะเลือกสมัครกับเรา มันก็มีมากขึ้น เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือความสำคัญของสินค้าตัวนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วก็บทความต่อไปนี้ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลยครับ คลิกลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้ แล้วเข้าไปอ่านบทความกันเลย และสำหรับวิดีโอต่อไปนะครับ ผมจะเอาเทคนิคอะไรดีๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีก ก็อย่าพลาดที่จะติดตามนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมสุรเชษฐ์ เกษมสาร สวัสดีครับ